ช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่มันมากกว่าการทำงานอะทั้งบ้านโคริน ทั้งที่นี่เลย จากคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวแบบข้าว ก็ได้มารู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น ข้าวไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยค่ะ
อยากขอบคุณใช่ไหมได้ งั้นดริปกาแฟพี่หนึ่งเสิร์ฟ
จะดีเหรอคะคราวที่แล้วก็
ของมันต้องฝึกต้องฝน
หนูกลัวว่ามันจะทำเสียของอีกนะ
อ้าวเสียของก็เสียของ คนเรานะ ถ้ามัวแต่กลัวว่าจะผิดพลาด ไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ ก็ไม่มีทางเข้าใจ ไม่มีทางรู้สึกกับความสำเร็จได้หรอก
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแบบไหนคือสำเร็จ
คุณไม่มีทางรู้ คนอื่นจะบอกคุณเอง เมื่อถึงเวลานั้น